สวัสดีครับ ผมแมนจาก Kurasu นะครับ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการชงฟิลเตอร์ด้วยเจ้า Hario V60 ตัวนี้ เพื่อนๆหลายคนคงจะคุ้นเคยกับหน้าตาของเจ้า Hario V60 ตัวนี้กันเป็นอย่างดี เพราะว่ามันเปรียบเสมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของคำว่ากาแฟดริปหรือว่า filter coffee ที่เราเรียกกัน และก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะมี dripper ตัวนี้อยู่ที่บ้านเช่นกัน วันนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้กันวันนี้ฮะ Hario V60 01 ตัวนี้กระดาษ Paper Filter ของ Hario เช่นกันเป็นเบอร์ 01 เซิร์ฟเวอร์ครับ แล้วก็ตาชั่งที่มีทั้ง น้ำหนักแล้วก็เวลาอยู่ในตัวเดียวกัน ส่วนกาแฟที่เราใช้วันนี้ครับเป็นกาแฟเอธิโอเปียซีดาโมโรจิต้าตัวนี้ครับ วันนี้เราจะใช้กาแฟ 15 กรัม บดค่อนข้างหยาบปานกลาง ถ้าเปรียบเทียบกับคอมโพเนนเต้เปรียบได้ประมาณ 22 คลิกครับ วันนี้ครับเราใช้น้ำที่อุณหภูมิ 92 องศา เริ่มต้นจากการล้างกระดาษครับ ในขั้นตอนนี้เป็นเหมือนการล้างกลิ่นที่มันติดอยู่ในกระดาษ แล้วก็เป็นการ warm อุปกรณ์ dripper ของเราไปในตัวด้วยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ผมขออธิบาย recipe ของเราในวันนี้ก่อน ก็คือเราจะใช้กาแฟ 15 กรัม แล้วก็น้ำทั้งหมด 250 กรัม โดยแบ่งการเทน้ำออกเป็น 3 ครั้ง ครั้งแรกเราจะเทน้ำ 30 กรัม แล้วก็รอจนถึง 30 วินาที เราจะเทน้ำไปถึง 150 กรัม แล้วก็ครั้งสุดท้ายตอน 1 นาที 30 วินาที เราจะเทน้ำให้ครบ 250 กรัม โอเคฮะ เรามาเริ่มกันเลย โดสกาแฟลงไปครับ แล้วก็ ก่อนจะเทครับ เราจะเจาะรูตรงกลาง นิดนึงครับ แล้วก็เทน้ำลงไป เพื่อให้กาแฟมันเปียกน้ำอย่างทั่วถึง แล้วก็พร้อมๆกันอย่างสม่ำเสมอครับ ก็แกว่ง dripper อีกนิดนึงครับ แล้วก็รอจนถึง 30 วินาทีนะครับ เทครั้งที่ 2 ให้ถึง 150 กรัม ลักษณะการเทของเราเราจะเทจากตรงกลางนะครับ วนออกด้านนอกแล้วก็กลับมาที่ตรงกลางอีกครั้ง นอน1นาที30นะครับ เทครั้งสุดท้าย ที่เราเลือกใช้ Hario V60 เนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็น dripper ที่สามารถดึง character ของกาแฟออกมาได้อย่างครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์แบบ แล้วก็ตอนสุดท้ายครับ เราจะคนเก็บขอบ ตามเข็มนาฬิกา1ครั้ง แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาอีก1ครั้ง พร้อมกับแกว่ง dripper เล็กน้อยฮะ เพื่อให้หน้าของกาแฟนะครับลงมาเสมอกันเป็นระนาบเดียว เพื่อให้การสกัดมันสมบูรณ์แบบ ระยะเวลาที่ใช้ในการสกัดทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีครึ่งถึง 2 นาที 45 ครับ โอเคฮะ อันนี้กาแฟไหลลงมาหมดตอน 2 นาทีครึ่งพอดีครับ แค่นี้เราก็ได้กาแฟดริปร้อนพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ สำหรับ Ice Filter นะครับ เราจะยังคงใช้โครงสร้างของ Recipe คล้ายๆกับแบบเดิมตอนที่เราชงร้อนนะครับ ก็คือเราจะใช้กาแฟที่ 15 กรัม แล้วก็อัตราส่วนทั้งหมดที่เราต้องการก็คือ 250 กรัม แต่ว่าครั้งนี้ครับ เราจะแบ่งน้ำร้อนส่วนหนึ่งไปเป็นน้ำแข็ง ก็คือครั้งนี้เราจะใช้น้ำแข็ง 80 กรัมครับ แล้วก็ใช้น้ำร้อน 150 กรัม ครั้งนี้ครับ เราจะบดกาแฟให้ละเอียดกว่าเดิมนิดนึง ถ้าเปรียบเทียบกับ Comandante ครับ เราจะบดประมาณ 20 คลิกในครั้งนี้เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นตอนแรกเราล้างกระดาษก่อน ตวงน้ำแข็งครับ 80 กรัม โอเคฮะ ก่อนทำเรามาอธิบาย recipe กันก่อนนะครับ แบ่งการเทน้ำออกเป็น 3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ครั้งแรก 30 กรัม ครั้งที่ 2 ตอน 30 วินาทีเราจะเทไปถึง 90 กรัม แล้วก็ครั้งสุดท้ายตอน 1 นาทีเราจะเทน้ำให้ครบทั้งหมดก็คือ 150 กรัม เริ่มจากโดสกาแฟเลยครับ เหมือนเดิมครับ ตอนแรกเราเจาะรูตรงกลางนิดนึง เพื่อให้กาแฟกับน้ำมันเปียกอย่างทั่วถึงครับในพัวแรก แล้วก็แกว่ง รอจนถึง 30 วินาทีครับ แล้วก็เทครั้งที่ 2 ลักษณะการเทเราเทเหมือนเดิมเลยครับ เริ่มจากตรงกลางวนออกด้านนอก แล้วก็กลับมาที่ตรงกลาง 90 กรัมครับ ครั้งที่ 2 1 นาทีปุ๊บ เราเทน้ำครั้งสุดท้ายให้ถึง 150 กรัม จบด้วยการคนเหมือนเดิมครับ ตามเข็มนาฬิกา1รอบ แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกา1รอบ แล้วก็แกว่ง เราจะใช้ระยะเวลาในการสกัดทั้งหมดสำหรับกาแฟฟิลเตอร์เย็นของเราประมาณ 2 นาทีไม่เกินนั้นครับ เรียบร้อยครับ รอจนน้ำกาแฟหยดลงมาหมดประมาณ อันนี้ 1 นาที 45 วินาทีครับ จะสังเกตได้ว่าน้ำแข็งที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ครับ มันจะละลายไปพอดีกับ ratio ของน้ำร้อนที่เราเซตไว้ตั้งแต่ตอนแรก เพียงเท่านี้ก็ได้กาแฟดริปเย็นรสชาติเข้มข้นที่ยังคง character ของกาแฟไว้อย่างครบถ้วนพร้อมดื่มแล้วครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสนุกไปกับการทำตาม recipe ของพวกเราในครั้งนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอยากให้พวกเราทำวิดีโอเกี่ยวกับการทำกาแฟในรูปแบบไหน ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม ยังไงขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการทำกาแฟที่บ้านครับ สวัสดีครับ